สุดจริงๆอ่ะทุกคนเมื่อคืนเนี้ย น้องน่ารักมากแล้วก็แบบ พี่ เอฟ ซี หน้างานเต้นตลอดอะ เพราะว่าน้อง run ยาวเลยสคริปต์เพลงน้อง run ยาวเลยแทบจะไม่หยุดเลย คือ entertain ตลอด เต้นตลอด ชวนพี่เต้นร้องตลอด น่ารักมากเก่งมาก แล้วก็มีช่อช่อกำลังใจจากพี่ๆเอ่อทีมเฉพาะกิจ ให้น้องด้วย น่ารัก อืม น่ารักมาก บอกเลยดีงาม คือเอาอยู่แต่สำหรับ จากที่บุ๋มดูนะบุ๋มก็ว่าน้องเอาอยู่ แต่สำหรับบุ๋มด้วย ship คู่อันร้อยเปอร์เซ็นต์ของบุ๋มเนี่ย มันก็แน่นอนเห็นคนหนึ่งมันก็จะนึกถึงอีกคนหนึ่งไง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันก็ดีแหละที่น้องเขาเอ่อเดี่ยวบ้างคู่บ้างอะไรแบบนี้ แต่ด้วยด้วยเราอะเนาะ เรา ชอบทั้งสองคนไง เราชอบให้เขาอยู่ด้วยกันทั้งสองคน ship คู่ของบุ๋มล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย อืม <laughs> นั่นแหละ มันก็เหมือนขาดขาดอยู่อย่างเดียวแหละ มันขาดอีกคนนึงไงสำหรับบุ๋มนะ ทุกอย่างดีหมด แต่มันขาดอยู่อย่างเดียว ขาดอีกคนนึงอืม แค่นั้นเองไม่มีอะไรสำหรับบุ๋มนะ
ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไหร่ เท่าวันที่เราได้คุยได้เจอได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราทำไมถึงน้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆฉันก็ใช่ที่สุดแล้ว อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันต้องรักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไม่ไม่ไหวรักมันฝังใจที่ไหนจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกหรอกอย่าทำให้คิดจะไม่รักฉันสิ่งนี้เขาจะผิดขึ้นมาฉันไม่รักที่ชอบโอ้มาทำให้เธอตลอดแล้วเธอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไงใส่มือ จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดา ช่วยกัน มองถึงนู้นไม่มีโอ วี อี เอ็น จี เธอช่วยหน่อยได้ไห อยากจะรักรักดูสักที In love อะไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า L O V E โอ้มองทางไหนไม่เจอเว้ยมองทางไหนก็เจออีกไหนกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆอีกหนึ่งรอบโอ้ baby โอ้ เว้ย อีกไหนกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ แล้วก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะพูดยังไงก็ใจฉันมันเรียกช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันจะมันโตฉันกลัวใครฟังไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันจะมันโต ตกลงทั้งหัวใจ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกฉันกลัวใครฟัง ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงก็หัวใจ ที่เรื่องราวที่ใครพูดกันมันไม่เหมือนที่ฉันได้ยินเธอเป็นใครเป็นแบบไหนไม่รู้เลย ตั้งแต่เจอฉันดีมากมายแต่ก็คลายว่าไม่ใช่เลย แต่ใช่ไหมสิ่งที่เราเคยไว้ใจว่าสิ่งที่ใครเห็นกับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้จะมาแบบไหนเธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจหัวใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหมเธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงฉันได้ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ ก็ได้ไหมให้ฉันได้ยิน ความเป็นจริงที่ออกมาจากหัวใจบ้าสิ่งที่ใครเห็นกับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้จะมาแบบไหนเธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจหัวใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหมเธอจะรักหรือเธอจะร้ายอยากรู้ถึงความจริงฉันได้ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา สองมือขึ้นมาสูงสูงชลบุรี หกเก้าสูงที่สุดในค่ำคืนนี้เลยบอกพร้อมกัน